กราบสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม สูตรนี้เนาะก็เป็นสูตร2ตัวตรงนะผมนำเสนอสูตร2ตัวตรง ซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็คือเขามาที่บน นะบน แล้ว งวด2งวดหลัง เขามาที่ ล่าง เขามาที่ล่างตอนนี้เขาเดินมาที่ล่าง3งวดติดแล้วนะครับ3งวดติดล่าสุดเข้าล่างเต็มๆ2ตัวล่างตรงด้วย เนาะ ก็เป็นสูตร2ตอนแรกผมลงเป็น2ตัวบน15ชุดนะครับสูตรนี้ นะล่าสุดเข้าไปที่ตัวนี้91มาล่างนะครับ สูตรนี้ <laughs> เราน่าจะยึดเป็นล่างได้ละมั้งรอบนี้นะ91ตรงๆเลยล่าสุด โอเค มาดูสูตรนี้กันดีกว่านะครับผมสูตร2ตัวตรง ตอนนี้เราจะเน้นล่างไว้เลยมองบนไว้นิดนึงเอา เน้นล่างไว้ก็แล้วกันเป็น2ตัวตรงเนาะ <coughs> เราจะเน้นล่างกันแล้ว มาล่าง3งวดติดเนาะ ตัวแรกนะครับสูตรแรกก็นี่เลยหลักร้อยนะ หลักร้อยได้อะไรร้อยบน9นะครับ901นะ901ต่อมาฝั่งนี้ แสนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11 11ก็ใส่ตัวเลข6ตัวนะครับ1 2 3 4แล้วก็5ตัวนะครับ1 2 3 4 5เนาะ จับคู่กันได้15ชุดนะครับตรงๆนะครับ91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 1 2 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 15ชุดนะครับผม จับได้15ชุดมาดู2ตัวล่างที่ออกไปล่าสุดนะบนเขาออกอะไร990 90มันอยู่ในสูตรเดียวถ้าจับคู่กับสูตรนี้มันไม่มานะนี่90มันจับได้ตรงนี้เลย แต่ตัวไฮไลท์ก็คือ หลัก10ก็คือเลข1ล่างออกอะไร14เนี่ยมาจับคู่กับตัวนี้ สูตรที่เข้าก็เป็น14นะครับ14มาล่างตรงเลย เนาะ ก็มาที่14ล่างตรง ก่อนหน้านั้นคือ63ตรงนะครับมาบนล่างก่อนหน้านั้นก็คือตรง ออก51บนด้วยแล้วก็มาออก63ด้วยนะผมทำให้ดูแค่2งวดย้อนหลัง <laughs> คลิปก่อนหน้านี้ถ้าจะไปดูใครที่เป็น FC เก่าก็คงจะเห็นแล้วล่ะก็เข้าไป51 51แต่ผมไม่ได้จับ51ให้ ไปเน้น52หรือเปล่า2552เนี่ยนะ42อะไรประมาณเนี้ยผมนะ ออก51แล้วก็63ล่างตรงๆด้วย รอบนี้มา14ตรง มาดูกันต่อนะครับ งวด ถัดมา557 990หลักร้อยคือ9เหมือนเดิม9ก็จะได้ตัวเด่นก็คือ9 0 1สูตรที่2ก็คือนี่แหละครับ แสนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง5บวก0ได้5บวก4ได้9 9 0 1 2 3นะ9 0 1 2 3ผลหวย รัฐบาลไทยงวดล่าสุดออกไปที่097 09ตัวนี้มาอีกแล้วนี่ชนกัน901 901ก็มาที่90เลย <laughs> มี90ติดมาอีกแล้ว097แต่ล่างมาดูล่างก่อนนะครับล่างเขาออกไปที่91งวดล่าสุด ตัวที่เข้าก็คือนี่99 90 91 92 93 09 00 01 02 03 19 10 11 12 13เข้าไปที่91ครับในบรรดา15ชุด91ตรงล่างครับ นะสูตรนี้เข้าไปที่91ตรงๆเลยนะครับ นี่ สูตรนี้น่ามองล่างนะครับเพราะว่าสูตรล่างของผมไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยแหละ เนาะ <laughs> สูตรล่างของผมไม่มีเอาสูตรนี้มาเป็น2ตัวล่างก็แล้วกัน91ตรงนะครับ91อ่ะ ก็มาดูงวดนี้ เราจะได้ตัวไหนนะ อาจจะ ได้ตัวเด็ดไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> หวยรัฐบาลงวด ล่าสุดออกไปที่251097นะครับกับล่าง91หลักร้อยก็คือเลข0นะครับ097หลักร้อยคือ0นะ0 1แล้วก็2นะครับ0 1 2อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็ลงมาตรงนี้2บวก7บวก1 2บวก7เป็น9 9บวก1ได้0จะได้ตัวนี้ครับ0 1 2 3 4เลข5ตัว0 1 2แล้วก็0 1 2 3 4นะครับ เราก็มาจับคู่15ชุด15ชุดเดี๋ยวผมจะจับลงตรงนี้ให้นะครับ รอบนี้ผมจะจับ15ชุด2ตัวให้15ชุดเราจะเน้นล่างกันนะครับ หรือใครจะมองบนก็ลองมองดูว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ตัวแรกเลย นะครับ นี่0 0 0 1 0 2 0 3อีกตัวหนึ่งก็คือ0 4อ่ะ ถ้า1 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4อ่ะ ถ้าเป็นเลข2ก็จะเป็น2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 15ชุดนะครับ นะถ้าเราจะเน้นล่างนะครับผม บนไม่น่ามีใครสนใจบนหรือเปล่า <laughs> นะ15ชุดนะครับตรงๆนะครับเน้นตรงไว้ก่อนเพราะว่าเข้ามาตรง3งวดแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้น63แล้วก็มา14แล้วก็มา91 00 01 02 03 04ถ้าตัดตัวที่เราไม่ชอบออกไปมันจะเหลือน้อยชุดมากเลย10 11 12 13 14 20 21 22 23 24ข้อสังเกต หวย รัฐบาลไทยนะครับล่างนะฮะล่างที่ ตอนนี้เขาเดินมานะ ล่างเขาเดินที่ตัวไหน ล่าง146นะล่างเดิน เนาะเดี๋ยวนะ ล่างเดิน ที่1 4 6นะ3ตัวนี้สลับกันไปมานะครับผมเลขล่างที่เขาเดินนะคือข้อสังเกตนะครับผม เขายังจะมาหรือเปล่า ยังจะเดินตามสเต็ปล่างหรือเปล่า สเต็ปล่างนะ เขาจะมี1 4 6 3ตัวนี้สลับไปมาอยู่นะครับ เนาะ1 4 6เด้อพี่น้อง1 4 6ถ้า1 4 6เรามามองดูตรงนี้ว่าตัวไหนที่น่าสนใจนะ ตัวแรก 01 10 11 21สาย1ดูสาย1กันก่อน10 11 12 13 14สายนี้เลย10 11 12 13 14แต่ถ้า4ก็จะเป็นตรงนี้04 14 24 16ไม่มีเลข6ไม่มีนะรอบนี้ มีแต่หวยวันเสาร์ล่างชอบออก 46อ่ะถ้าใครมองดูนะ ถ้าใคร สังเกตดีๆนะ46มาบ่อยล่าสุดก็คือน่าจะเป็น46อ่ะล่าง46ข้างบน812นะครับ812ที่เขาออก 812ข้างล่าง46มาบ่อยมากเหลือเกิน อีรอบนี้ไม่มี46หรือจะมา หรือจะมี4มาตัวที่น่าสนใจนะ ถ้าผมตัดตัวอื่นออกไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะขีดตัวที่น่าสนใจไว้ก็จะมีประมาณนี้แหละ1001ตัวเดียวกันนะครับผม เนาะผมก็ รอดู1001มายากนะครับไม่ค่อยมา แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ผมจะขีดให้ดูว่าตัวไหนที่อยู่ในลิสต์ที่น่าสนใจนะครับ นี่ ก็จะมีชุดนี้01ที่ยังติดเด่นของผมอยู่นะ แล้วก็มีมานี่อีก04 04ของผมยังติดอยู่นะครับนี่04ยังติดอยู่นะสายหนึ่งมาหมดเลย ตัวนี้ผมปิดผิดหรือเปล่า ก็จะมี01 10 11 12 13 14 24แล้วก็04ตัวนี้ผม ขีดผิดน่าจะขีดมานี้จะมองเห็นแล้วชัดกว่านะ ตรงนี้ 04 14 24 10 11 12 13 01นี่แหละ น่ามองอยู่แค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8ซ้ำกัน0 1 1 2 8ชุดก็เหลือ7ชุด ล่างนะครับล่างเดิน146ถ้ามองดูตามนี้ ตัวที่น่าสนใจนะครับล่างนะ ผมอยากให้โฟกัสไปที่ตัวนี้ นะรอบนี้ ตัวที่ชอบนะครับผม มองดูแล้ว อาจจะเป็นเลข4หรือเปล่านะ เฉพาะล่างนะ ถ้าใครชอบตัวอื่นก็ ไม่ ก็แล้วแต่นะครับผมอยากให้มองชุดนี้ไว้นะครับ3ชุดเนี่ย04 14แล้วก็24โดยเฉพาะ24ไม่แน่นะครับ24ซึ่งน่าจะตรงกับวันอะไรนะ ไม่แน่ใจอ๋อวัน สถาปนารัฐธรรมนูญอะไรหรือเปล่านะ เนาะ วันรัฐธรรมนูญวันที่10วันที่10แล้วมีวันที่24นี่คืออะไรจำไม่ได้24ก็น่าสนใจนะครับผม24 14 04ผมให้มองไว้ที่3ชุดนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับล่างนะ สำหรับล่าง ผมให้มองตัวนี้ไปก่อนตัวอื่นไม่มี146ติดมา หรือถ้าใครชอบสายนี้สาย20 21 22 23นี่ก็วันเสาร์ น่าสนใจผมว่ามีแค่นี้ที่น่าสนใจ แล้วก็มีตัวนี้ เนี่ยตัวที่ผมวงไว้นี่แหละ04 14 24ไม่แน่นะครับ เลขสวยนะครับ ออกตรงกับวันเสาร์ เนาะ หลักหน่วยเลข4สวยด้วย24เนี่ย โดยเฉพาะ24ผมมอง24ไว้นะมีใครสนใจหรือเปล่านะก็ลองพิจารณาสลากลอตเตอรี่ดูนะครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ24เนี่ย14เนี่ยระหว่าง14กับ24ผมชอบ24มากกว่า3ชุดนี้นะผมชอบ24นะโอเค คลิป นี้ก็ฝากชุด2ตัวตรง เดินล่างมา3งวดแล้วให้ พิจารณากันนะครับ <laughs> สูตรบน ผมก็ลงไปหลายสูตรแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกนะครับ เนาะนี่ก็ลงสูตรนี้ก่อนที่เข้างวดก่อนเข้าเนาะผมก็จะพยายามเอาสูตรที่ เดินดีแล้วก็เข้า มาให้ได้รับชมกันก่อนนะครับผมสูตรนี้ก็เข้านะครับเข้าไปที่91นะล่าสุด ก่อนหน้านั้น14รอบนี้ขอลุ้น4อีกรอบหนึ่งจะเป็น4อะไร14เพิ่งออกไปนะครับผมนี่ไงเห็นปะ นี่ไงนี่ไงก็ลองมอง04ไว้ ขีดไว้หน่อยนะผมชอบตัวนี้นะ ลองมอง24ไว้นะครับ เนี่ยเน้นตัวนี้หน่อย เน้น24ไปเป็นพิเศษนะครับ สลากลอตเตอรี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ ยังติดตามนะครับผมคอยเม้นให้กำลังใจกันตลอดมาครับรอบนี้เราก็จะได้เก็บแต้มกันเพิ่มหรือเปล่ารอดูครับ สวัสดีครับผม